เกี่ยวข้าวออกแล้วค่ะพี่น้อง เหลือแต่ทงหน้าเป็นแปลนได้บัดนี้ มันบ่มีอันนั้นเนาะบ่มีขวยปูเนาะ บัดนี้คันร้านว่างร้านก็สิมาไถกบไว้ได้พี่น้องบัดนี้ ก็เตรียม ก็เตรียมหน้าปีไปนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เพิ่งเอา เพิ่งเกี่ยวข้าวไปแล้วก็อัดฟางไปค่ะ อันนี้ฟังนี่ฟังทั้งทิศตะวันออกค่ะ มีคะน้าอยู่กลางนะคะ ทั้งผุ่นเป็นห่วยค่ะ อากาศมันร้อนพี่น้องเอ้ย ยามมื้อแลงพอได้ย่างลงมาทงนา เพราะว่าข้างบนร้อน เนี่ยแม่หน่อยว่าอยากให้เราอ่อนให้หลานเรามาแต่งกิ่งแถวนี้ให้ค่ะ เพราะว่ายามฝนแม่หน่อยย่านมันล่มลงมานะคะ อันนั้นก็เอาไม้ค้ำไว้นะคะ กับพยุงนี่ล่ะค่ะเราสีเราสี นั่นแน่ แต่ว่าต้นอย่างอื่นก็บ่ค่อยมีปัญหาค่ะ เนี่ยเอาไม้ค้ำไว้